Increment และ Decrement Operator เป็นคำสั่งเพิ่มค่าและคำสั่งลดค่าของตัวแปรอีกหนึ่งอย่างซึ่งตัวแปรนั้นจะต้องมีค่ามาก่อนแล้ว รูปแบบตัวแปร บวกบวกเซมิโคลอน ได้ตัวแปรเท่ากับตัวแปรบวกหนึ่ง ตัวแปรลบลบเซมิโคลอน ได้ตัวแปรเท่ากับตัวแปรลบหนึ่ง หมายเหตุไม่มีช่องว่างระหว่างเครื่องหมาย ชื่อของ ซี บวกบวก จึงสื่อความหมายของการอินครีเมนต์ มาจาก ซี โปรแกรมมิ่งแลงเกวจ หรืออาจหมายถึง ซี บวกบวก สามารถทำอะไรได้เทียบเท่ากับ ซี และมากกว่า ซี นั่นเอง Prefix and Postfix Increment หรือ Decrement เมื่อใช้คำสั่งนี้โดดๆ บวกบวก m และ m บวกบวก ต่างก็มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง ลบลบ n และ n ลบลบ ต่างก็มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ n ลบหนึ่ง เมื่อใช้คำสั่งนี้รวมกับคำสั่งอื่น n เท่ากับ m บวกบวก มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ m m เท่ากับ m บวกหนึ่ง n เท่ากับบวกบวก m มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง n เท่ากับ m อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ คำสั่ง compound assignment เนื่องจาก m เท่ากับ m บวกหนึ่ง เราสามารถใช้ m บวกบวก คำถามแล้วถ้า m เท่ากับ m บวกห้า จะใช้ m บวกแล้วเป็นเครื่องหมายบวกทั้งหมดห้าตัว คำตอบคือไม่ดีให้ใช้ m บวกเท่ากับห้า รูปแบบก็คือตัวแปร op เท่ากับนิพจน์ เป็นคำสั่งย่อของตัวแปรเท่ากับตัวแปร op อันนี้จะเป็นตัวอย่างคำสั่ง compound assignment ตัวอย่างโปรแกรม <coughs> โปรแกรมโครงสร้าง sequential ทำตามคำทำคำสั่งตามลำดับจากบนลงล่าง selection ทางเลือกตามเงื่อนไขที่กำหนด if ทางเลือกสองทาง ทำชุดคำสั่งหรือไม่ทำอะไรเลย if else ทางเลือกสองทาง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามเงื่อนไข Nested if else ทางเลือกหลายทางประกอบโครงสร้างเอง Switch ทางเลือกหลายทางมีโครงสร้างที่แน่นอน Repetition Looping ทำซ้ำหรือวนรอบ For loop ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำชุดคำสั่ง While loop ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนทำชุดคำสั่ง Do while loop ตรวจสอบเงื่อนไขหลังทำชุดคำสั่ง คำสั่งทางเลือก if statement ไม่มี else รูปแบบก็คือเป็น if วงเล็บเงื่อนไข ปีกกา แล้วก็เป็นชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งอาจจะเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่งก็ได้ แต่ถ้าเป็นหลายคำสั่งต้องอยู่ในเครื่องหมายปีกกา ชุดคำสั่งจะถูกกระทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะข้ามไปทำคำสั่งต่อไป คำสั่งทางเลือกสองทาง if else statement รูปแบบ รูปแบบ if วงเล็บเงื่อนไข ปีกกา ชุดคำสั่งที่หนึ่ง if clause else ปีกกา ชุดคำสั่งที่สอง else clause ชุดคำสั่งอาจจะเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่ง หรือคำสั่งว่างก็ได้ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำชุดคำสั่งที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเท็จจะทำชุดคำสั่งที่สอง ไม่ต้องใส่เครื่องหมายปีกกา เฉพาะกรณีเมื่อมีคำสั่งเดียว เช่นตัวอย่างดังนี้ โปรแกรมนี้ compile error เพราะอะไร เกิด compile error เพราะจะตีความว่า if clause เป็นคำสั่งเดียว ทำให้ else ไม่มี if นำ ข้อผิดพลาดที่ควรระวัง <coughs> ต้องใช้เท่ากับสองเท่ากับสำหรับการเปรียบเทียบและต้องพิมพ์ติดกัน จะได้ output ออกมาว่า how old are you แล้วก็หกสิบ you are so young ข้อผิดพลาดที่ควรระวังในทางแมทธิเมติก เราสามารถใช้ ศูนย์ น้อยกว่า x น้อยกว่า สิบ ได้ ในภาษา C ต้องแยกเป็นสองนิพจน์ย่อย ศูนย์ น้อยกว่า x และ x น้อยกว่า สิบ Need if else statement ทางเลือกหลายทาง แต่ละเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบตามลำดับจนพบเงื่อนไขที่เป็นจริง และเฉพาะชุดคำสั่งที่ตรงกับเงื่อนไขนั้นที่จะถูกกระทำ ถ้าไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่เป็นจริง ชุดคำสั่งที่อยู่หลัง else จะถูกกระทำ ความจริง else สุดท้ายถือว่าเป็นออปชันไม่มีก็ได้ Need if else statement Multiply if statement <coughs> เพราะทุกๆเงื่อนไขจะต้องถูกตรวจสอบว่าจริงหรือเท็จ if else statement เพราะถ้า x น้อยกว่าศูนย์จริงแล้วไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอีกแล้วว่า x เท่ากับเท่ากับศูนย์หรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรเพียงตัวเดียว อันนี้เป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรตัวเดียว ตัวอย่างอัตราค่าปรับเมื่อขับรถเร็วเกินพิกัด ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง หนึ่งร้อยหนึ่ง และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ ห้าร้อย บาท ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขับรถด้วยความเร็วเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ หนึ่งพัน บาท คำสั่งก็จะออกมาดังนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างโปรแกรม สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ